อ่ะ
มาเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะกับบ้านหลังใหม่นะเป็นการตกแต่งที่สวยงามมากๆนะคะ
ค่ะ
บ้านมูลค่ากว่า 24 ล้านบาทกันเลยทีเดียว
โอ้โห รวยไม่ไหวคุณผู้ชม
น้ำพักน้ำแรง น้ำพักน้ำแรงของเธอเองเลยคุณ
โอ้โห จริง
นั่นคือบ้านในฝันของน้องก้อยอรัชพรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สาวคนนี้ถ้าใครได้มีโอกาสนะคะรู้จักแล้วก็ได้เห็นนะคะในการทำงานของเธอจะบอกเลยค่ะว่าทำงานหนักมากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงทำงานโอ้โหเหมือนคนแบบโอ้โหร้อนเงินอะเอาง่ายๆ
<laughs>
ก้อยทำทุกอย่างจริงนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเขียนบท
อ่ะ
ไม่ว่าในส่วนของเล่นละครซีรีส์นะรวมไปถึงค่ะซิทคอมก้อยก็เล่นและในส่วนของทำ
ค่ะ
YouTube รายการต่างๆจริงเยอะจริงๆมากๆและทำงานก็เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆเรื่อยๆและสิ่งที่เธอเก็บหอมรอมริบมานั่นก็คือการซื้อบ้าน
เยอะจริง อุ้ยเยอะจริงๆ เออ อืม
หลังนี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมด้วยสนนราคานะคะกว่า 24 ล้านบาทเป็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเธอเองนี่แหละค่ะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะเป็นบ้าน2ชั้นบนพื้นที่
นะ ค่ะ ค่ะ
97 ตารางวาทั้งหมดถูกตกแต่งแบบลงตัวและก็เก๋ไก๋มากๆนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมน้องก้อยอรัชพรเนี่ยนะคะเขาบอกว่ายังเปิดใจว่าบ้านหลังนี้เนี่ยรวมเบ็ดเสร็จแล้วมูลค่า
ค่ะ
24 ล้านบาทและเธอบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือความใฝ่ฝันและความภาคภูมิใจของตัวเธอและไม่เพียงแค่เธอเท่านั้นบรรดาเพื่อนๆสนิทอย่างน้องนัตตี้กับน้องดีมเนี่ยก็ยังแอบภูมิใจในตัวเพื่อนไม่ได้เช่นกันก็คือเขาบอกว่าเห็นความพยายามของเพื่อนและบ้านหลังนี้เนี่ยคือความใฝ่ฝันจริงๆสำหรับการที่มีที่อยู่อาศัยแบบนี้คือการลงทุนกับบ้านถือว่าดีมากนะ
ค่ะ อืม ใช่เพราะอย่างน้อยอ่ะเราก็มีที่นอนถูกไหมคุณผู้ชมแล้วยิ่งน้องเขาเป็นสายแบบยูทูบเบอร์อย่างนี้
ใช่ ค่ะ
บ้านของน้องที่ซื้ออ่ะ ได้ถ่ายทำได้ด้วยเป็นสตูได้ด้วยเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่าเราจะต้องรีบไปทำงานเพิ่มแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเพื่อจะไปซื้อบ้านนะคะในราคาที่หลายสิบล้านแบบน้องเขาบ้าง
เป็น จริงเป็นสตูดิโอได้ จริง จริง คือถ้าเราเชื่อว่านะเป็นความใฝ่ฝันของใครหลายๆคนกับการอยากมีบ้าน
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่
ใช่ไหมคุณผู้ชมตัวเท่านี้เอง
มองคนที่ซื้อบ้านเนี่ยให้เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
บ้านหลังเล็กหลังใหญ่ไม่สำคัญเท่าความอบอุ่นภายในบ้าน
ใช่คือ
อันนี้คือต้องบอกแบบนี้เลยเราภูมิใจในครอบครัวภูมิใจในบ้านของตัวเองถึงแม้ว่าราคาอาจจะไม่ได้แบบหลายสิบล้านแต่มันมีความสุขในบ้านหลังนี้
ใช่ อยากได้บ้านแล้วตอนนี้
ซื้อเลยค่ะ
ไปทำงานก่อน <laughs>
นะฮะ